งามแท้หนอ เจ้าคืองาม งามงาม
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพาทุกคนไปเที่ยวค่ะ ไปดูทิวลิปดอกไม้เมืองหนาวที่จังหวัดระยองนะคะ เดินทางจากกรุงเทพนะคะประมาณ 2 ชั่วโมงนิดๆค่ะ ไปถึงที่หมายนะคะ มาถึงแล้วนะคะ เราก็ต้องรับบัตรค่ะ จากเจ้าหน้าที่นะคะ บัตร visitor นะคะ และเราก็ขับรถเข้าไปเลยค่ะ เราเข้าไปนะคะ และเราก็จะไปที่จอดรถค่ะ ก็จะมีรปภ.นะคะ มาคอยบริการเรานะคะ ที่นี่ค่ะ ที่จอดรถนะคะ ก็เราจะจอดตรงไหนก็ได้ จากนั้นเราก็เดินทางเข้าไปในนิทรรศการเลยนะคะเนี่ยค่ะ ทางเข้านะคะ เราก็จะเห็นสะพาน แล้วก็ต้นไม้นะคะ แม่น้ำให้เราเชยชมนะคะ บรรยากาศดีมากๆค่ะ วันนี้ได้เจอคุณป้าท่านหนึ่งนะคะ อายุมากแล้ว แต่ท่านก็แข็งแรงนะคะ แล้วก็ลูกของท่านก็พาท่านมาเที่ยวนะคะ ก็เหมาะกับทุกเพศทุกวัยที่จะเข้ามาชมนิทรรศการที่นี่นะคะ นี่คือทางเข้านะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้เลยค่ะ นี่ค่ะเราเข้าไปนะคะ เราก็ต้องรับการตรวจ เผื่อมีโลหะอะไรต่างๆนะคะ เขาไม่อนุญาตให้เราเข้าไปนะคะ เขาก็จะตรวจสอบกระเป๋าของเรา นี่ค่ะ เปิดให้ดู ไม่มีปัญหาอะไรก็เข้าไปได้นะคะ ก่อนอื่นขอแวะเข้าห้องน้ำนะคะ นี่ห้องน้ำสะอาดมากเลย สะอาดจริงๆค่ะ จากนั้นเราก็เดินทางเข้าไปชมดอกทิวลิปนะคะ เข้าไปเราก็จะเจอน้ำตกนะคะ พืชพันธุ์นานาชนิดนะคะ บรรยากาศร่มรื่นมากเลยค่ะวันนี้ นี่ค่ะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ เขามีรถเข็นบริการด้วยนะคะ สำหรับผู้สูงวัยนะคะ นี่ บริเวณด้านนอกก่อนจะถึงห้องทิวลิปนะคะ ก็จะประมาณนี้ บรรยากาศดีมากค่ะ ใครสนใจก็แวะมาได้นะคะ ที่นี่เข้าชมฟรีค่ะเดินเข้าไปค่ะ นี่ค่ะ ดอกไม้เมืองหนาว ดอกทิวลิป แล้วก็ดอกไม้ นานาชนิดนะคะ อยู่ในห้องนี้ เข้าไปในตรงนี้นะคะ อากาศเย็นมากค่ะ น่าจะประมาณ 10 กว่าองศาหรือ 20 องศาเนี่ยค่ะ ไม่แน่ใจแต่หนาวจริงๆนะคะ เข้าไปเราก็จะเจอดอกทิวลิปเลย นี่เป็นครั้งแรกนะคะ ที่ได้มีโอกาสเจอดอกทิวลิปแบบนี้นะคะ ก็ สวยจริงๆค่ะ ไม่ผิดหวังนะคะ ขับรถจากกรุงเทพ 2 ชั่วโมงมาเพื่อจะดูดอกทิวลิปนะคะ ไม่ผิดหวังเลย สวยมากๆค่ะ มีหลากหลายสีมาก
โอ้สวยมาก ว้าว
โอ้นี่ค่ะ ดอกไม้ชนิดนี้ก็สวยมากจริงๆค่ะ ไม่ทราบว่าดอกอะไรนะคะ เขาก็จะมาแซมๆค่ะ นี่ค่ะ ดอกทิวลิปสีขาวแล้วก็สีแดง เขาก็จัดวางเรียงสวยมากเลยค่ะ วันนี้มีความสุขมากเลยค่ะ ที่ได้มาชมดอกไม้นานาชนิดนะคะ ในพื้นที่นี้นะคะ เข้าชมฟรีด้วย แล้วก็บรรยากาศดีมากๆค่ะ เขาก็จะมีดอกทิวลิปขายด้วยนะคะ เป็นกระถางก็มีนะคะ 1,000 กว่าบาท แล้วก็เป็นดอกดอกละ 50 บาทค่ะ ในห้องนี้นะคะ ก็จะมีร้านกาแฟแล้วก็ร้านเบเกอรี่นะคะ มีอเมซอนให้พี่น้องได้
สวยมาก
ซื้อดื่มได้ด้วยนะคะ
น้ำอร่ามแท้
แต่ พอเข้ามาแล้วก็สนใจมากก็คือดอกไม้นะคะ
ดอกไม้เมืองหนาว
ดอกไม้สวยมากค่ะ สดชื่นมากค่ะ หากใครอยากจะเข้ามาชมนะคะ ก็สามารถเข้าไปในเพจ ของเขาได้นะคะ เพจใน Facebook นะคะ Miracle of Nature นะคะ Natural ก็พิมพ์ไปแบบนั้นนะคะ เราก็จะ เห็น แผนที่หรือว่า GPS นะคะ ที่จะขับรถมาได้ค่ะ ก็ในเพจนะคะก็จะมีตารางวันหยุดให้เรา ดูว่าวันไหนที่เขาเปิดนะคะ ส่วนใหญ่ก็ จะเปิดวันธรรมดานะคะ แล้วก็วันเสาร์นะคะ นอกนั้นก็จะ ไม่ได้เปิดนะคะ นี่ค่ะดอกไม้สวยมากเลยค่ะทุกคน จริงๆอยากจะเอากลับบ้านนะคะ เขาไม่ให้แตะนะคะ ให้ชมอย่างเดียว แต่ได้ถ่ายรูปก็คุ้มค่ามากๆค่ะ สวยจริงๆค่ะ ไปนะคะ ทุกท่านที่ชอบดอกไม้ต้องไปค่ะที่นี่ค่ะ Miracle of Natural นะคะ ที่จังหวัดระยอง สำหรับวันนี้ก็ขอแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวเพียงเท่านี้นะคะ หากชื่นชอบนะคะ ที่จะให้ทำคลิปแบบนี้อีก ก็สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้ได้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ มุมนะคะ
เคยเห็นหัวไหมเหมือนหัวของมึงอะ
แล้ว
งามแท้หนอ เจ้าคืองาม งามงาม กลับบ้านละเด้